เทศบาลเมืองเมืองพล อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น มีขนาดพื้นที่ 3 ตารางกิโลเมตร มีจำนวนประชากร 14,999 คน ตามทะเบียนบ้านจำนวน 10,099 คน และประชากรแฝงจำนวน 4,900 คน ประกอบด้วยชุมชนจำนวน 14 ชุมชน มีลักษณะชุมชนเมืองกึ่งชนบท ชุมชนย่านการค้าธุรกิจ ซึ่งเป็นชุมชนหนาแน่นและแออัด และมีจุดเสี่ยงต่อการเกิดสาธารณภัยในพื้นที่ เช่น มีสถานีบริการน้ำมันจำนวน 3 แห่ง ตลาดสดเทศบาล โรงเรียน สถานีขนส่งผู้โดยสาร ห้างสรรพสินค้า ส่วนใหญ่การเกิดสาธารณภัยในพื้นที่เทศบาลเมืองเมืองพล ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2565 ถึงปีพุทธศักราช 2567 มีสาธารณภัยที่เกิดขึ้น ดังนี้ การเกิดอัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย อุบัติภัยทางถนน และปัญหาอาชญากรรม ซึ่งภัยที่เกิดขึ้นเป็นส่วนใหญ่ในพื้นที่ คือการเกิดอัคคีภัย เป็นสาธารณภัยที่ยังมีข้อจำกัดในการเข้าระงับเหตุ ทั้งในเรื่องของการประสานงาน การขาดบูรณาการ ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ยังไม่เป็นเอกภาพ อาจทำให้เกิดความเสียหายจากผลกระทบของสาธารณภัยมากขึ้น เทศบาลเมืองเมืองพลเล็งเห็นความสำคัญ จึงได้ทำนวัตกรรม Phon Safe SURE การบริหารจัดการสาธารณภัย เพื่อความปลอดภัยของประชาชน โดยการดึงศักยภาพเครือข่ายที่มีอยู่ในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และมีระบบเทคโนโลยีสำหรับการบริหารจัดการ และการให้บริการด้านการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการ โดยนำยุทธศาสตร์แฮนชัวมาใช้ดังนี้ บุคคลต้องมีความรู้ทักษะความสามารถ ความชำนาญเพียงพอในการบริหารจัดการด้านการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย การประมวลผลข้อมูลอย่างมีคุณภาพ สร้างภาคีเครือข่าย เชื่อมโยงอย่างบูรณาการ ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันถูกต้องชัดเจนในการปฏิบัติงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดังนี้ ข้อมูลแผนที่จุดติดตั้งถังดับเพลิงในชุมชน ข้อมูลแผนที่ท่อธารน้ำประปา ข้อมูลแผนที่กล้อง CCTV ข้อมูลแผนที่จุดเสี่ยงในพื้นที่ นำมาพัฒนาเครื่องมือเทคโนโลยีในแอปพลิเคชันพลพ้นภัย นำมาเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และนำมาบริการประชาชน ด้านการบริหารจัดการสาธารณภัยในพื้นที่ โดยใช้กลยุทธ์ในการมีส่วนร่วมผ่านระบบชัวร์ในการดำเนินงานดังนี้ การนำนโยบาย ยุทธศาสตร์ บันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย อบรมให้ความรู้เพิ่มทักษะ สร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ประชาชน นำความรู้สู่การปฏิบัติ มีการวางแผนและฝึกซ้อมแผนสาธารณภัยให้กับภาคีเครือข่าย มีการวางแผนสาธารณภัยก่อนเกิดเหตุและระหว่างเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ มีการพัฒนาทักษะศักยภาพในทุกกลุ่ม มีระบบวอลลุ่ม ตั้งหน่วยงานวางแผนสื่อสาร เชิงรุกเบ็ดเสร็จ ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ มีระบบช่วยเหลือประชาชน แบบเรียลไทม์นำเทคโนโลยีในการประเมินสถานการณ์ ตรวจสอบความพร้อมด้านต่างๆ เช่น เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ด้านวัสดุอุปกรณ์ ด้านงบประมาณ และการบริหารจัดการสาธารณภัย เพื่อบริหารจัดการสาธารณภัย ก่อนเกิดเหตุ ระหว่างเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ ในการบริการแก่ประชาชน ทำให้การบริหารจัดการสาธารณภัยในพื้นที่พร้อมรับสถานการณ์ สามารถวางแผนรับมือสาธารณภัย ลดความสูญเสียชีวิต และทรัพย์สินในวงจำกัด นำเทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการเป็นศูนย์กลาง และเป็นศูนย์เรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการสาธารณภัยในพื้นที่ ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านสาธารณภัยจากหลายภาคส่วนจำนวน 23 หน่วยงาน ประกอบด้วย เทศบาลเมืองเมืองพล อำเภอพล โรงพยาบาลพล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาพล การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพล องค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง 12 แห่ง CM CG อสม ผู้นำชุมชน กู้ชีพกู้ภัย ยามท้องถิ่น และนักโปรแกรมเมอร์ในท้องถิ่นในพื้นที่นำมาพัฒนาทักษะและป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ถูกต้อง ใช้ศักยภาพที่มีอยู่ของเครือข่าย ทั้งในระดับสังคม และระดับชุมชนท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมในการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์การเกิดสาธารณภัย ทั้งในด้านการป้องกันและการระงับเหตุอัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย อุบัติภัยทางถนน และปัญหาอาชญากรรม ลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน จากการเกิดสาธารณภัยในพื้นที่ มีแอปพลิเคชันพลพ้นภัย เป็นเครื่องมือของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน และบริการประชาชน ด้านสาธารณภัยอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ข้อมูลสารสนเทศ ด้านการบริหารจัดการสาธารณภัย ประกอบด้วย ข้อมูลจุดเสี่ยง ข้อมูลวัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันภัย ข้อมูลสนับสนุนการระงับภัย เช่น ท่อธารน้ำประปาดับเพลิง สถานีดับเพลิงย่อย รถดับเพลิง ติดตามประเมิน เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ในรูปแบบเรียลไทม์และประชาชนสามารถรับบริการคำแนะนำเบื้องต้น เรียกให้ช่วย และสามารถช่วยเหลือหลังเกิดเหตุ ซึ่งเครื่องมือนี้จะช่วยลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน ประชาชนสามารถเข้าถึงความช่วยเหลือด้านสาธารณภัย ในระหว่างเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุได้ด้วยตนเอง และสามารถนำมาใช้ในการลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นช่วยเหลือตนเองในเบื้องต้นในชีวิตประจำวันได้ การใช้ทรัพยากรทางการบริหารนวัตกรรม นวัตกรรม Phon Safe SURE ในการบริหารจัดการได้ใช้หลัก 4M ดังนี้ ด้านบุคลากร ดึงภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ และพัฒนาความรู้ทักษะความสามารถในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้านงบประมาณมีจำนวน 3 โครงการ เป็นเงินจำนวน 680,000 บาท ดังนี้ โครงการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โครงการจัดซื้อติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด CCTV โครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ด้านวัสดุอุปกรณ์ ได้จัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น ทันสมัย และเพียงพอในการปฏิบัติงาน อาทิเช่น รถดับเพลิงชนิดโฟม รถบรรทุกอเนกประสงค์ ชุดผจญเพลิง ชุด CBA อุปกรณ์เครื่องอื่น ๆ ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้านการจัดการยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนคือแฮนชัวเข้ามาบริหารจัดการ มีการสร้างภาคีเครือข่าย และการนำเทคโนโลยีเข้ามาขับเคลื่อนในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมีเทศบาลเมืองเมืองพลเป็นศูนย์กลางในการประสานงานอย่างเป็นเอกภาพ ผลลัพธ์และความสำเร็จของนวัตกรรม สามารถเตรียมการวางแผนจัดการสาธารณภัยได้อย่างรวดเร็ว ลดความสูญเสียได้ตามมาตรฐานและมีประสิทธิภาพ ลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินจากการเกิดสาธารณภัยในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านอัคคีภัยเกิดขึ้น 11 ราย ช่วยเหลือ 11 ราย คิดเป็นร้อยละ 100 ด้านวาตภัยเกิดขึ้น 3 ราย ช่วยเหลือ 3 ราย คิดเป็นร้อยละ 100 ด้านอุทกภัยมีจุดเสี่ยง 2 จุด ได้ดำเนินการแก้ไขและเฝ้าระวัง 2 จุด คิดเป็นร้อยละ 100 ด้านอุบัติเหตุทางถนน ปี 2566 เกิดขึ้น 368 ราย ปี 2567 เกิด 279 ราย ลดลง 89 ราย คิดเป็นร้อยละ 24 ด้านภัยอาชญากรรม เกิด 68 ครั้ง ช่วยเหลือทั้ง 68 ครั้ง คิดเป็นร้อยละ 100 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายจำนวน 23 หน่วยงาน และประชาชนในพื้นที่รับรู้ในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 7,261 คน คิดเป็นร้อยละ 73 สามารถนำเทคโนโลยีแอปพลิเคชันพลพ้นภัย มาใช้ในการปฏิบัติงาน และให้ความช่วยเหลือประชาชนด้านสาธารณภัย เทศบาลเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการบริหารจัดการสาธารณภัยของอำเภอพล และองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น หรือหน่วยงานอื่น ๆ ประชาชนมีความพึงพอใจต่อการให้บริการด้านการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลร้อยละ 90.09 โดยวัดจากผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 498 คน จากจำนวนประชากร 9,931 คน นวัตกรรม Phon Safe SURE การบริหารจัดการสาธารณภัยเพื่อความปลอดภัยของประชาชน เป็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ โดยใช้จุดเด่นของเครือข่ายในพื้นที่เทศบาลเมืองเมืองพล ขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นระบบ โดยมียุทธศาสตร์แฮนชัวเป็นแนวทางในการดำเนินงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ เกิดการมีส่วนร่วมของเครือข่าย การใช้ศักยภาพที่มีอยู่ของเครือข่าย ทั้งในระดับสังคมและระดับชุมชนท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วม เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ เกิดสาธารณภัย ทั้งในด้านการป้องกันและระงับเหตุ อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย อุบัติเหตุทางถนน และปัญหาอาชญากรรม ลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินจากการเกิดสาธารณภัยในพื้นที่ โดยมีเทศบาลเมืองเมืองพล เป็นต้นแบบในการบริหารจัดการในพื้นที่ และมีวิทยากรเชี่ยวชาญ ด้านสาธารณภัย ซึ่งสามารถถ่ายทอดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และคณะทัศนศึกษาดูงานหลายแห่ง ดังนี้ เทศบาลตำบลสำค้ออำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโพอำเภอเมือง จังหวัดตรัง องค์การบริหารส่วนตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล เป็นศูนย์กลางในการประสานงานช่วยเหลือ แนะนำ ฝึกอบรมทักษะในการป้องกันสาธารณภัย ด้านต่างๆ ให้กับชุมชน และสถานศึกษาภายในอำเภอพล และเป็นต้นแบบให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 12 แห่ง และได้ขยายนวัตกรรม ถ่ายทอดไปยังเยาวชนเป็นเครือข่าย อปพรน้อย และประชาชนในพื้นที่ เพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย และช่วยเหลือเบื้องต้นต่อไป